สวัสดีครับ ผม นายอัมพรกุลศักดิ์สิริชื่อเล่นหมูนะครับ ก็ปี 2505นะผมเอาจักรยานเตี่ยไปปั่นเล่นแล้วเราก็เด็กมากจักรยานรุ่นนั้นมันก็เป็นจักรยานบรรทุกซึ่งปั่นเราต้องเอาขากระแตกกระแตกแล้วก็ออกถนนใหญ่ด้วยเป็นเหตุทำให้รถบรรทุกที่แล่นตามหลังมาเนี่ยหางเขาไม่ได้เอาขึ้นก็เลยหางมันมาโดนหลังก็ไขสันหลังเสียนะฮะ ก็เป็นบาดเจ็บสาหัสนะฮะสลบเป็นเดือนเลยครับแต่ก็ยัง รอดมาถึงทุกวันนี้ ก็ลำบากเรายังเด็กช่วยพ่อแม่ทำของเล็กๆน้อยๆได้ทำตั๋วทำงานได้นิดหน่อยแต่ก็ตอนหลังพี่สาวก็เลยเห็นว่าพ่อแม่ลำบากก็เลยส่งไปที่ศูนย์ฝึกอาชีพคนพิการพระประแดง ตอนนี้ก็อาชีพเป็นช่าง อิเล็กทรอนิกส์นะครับถึงทุกวันนี้ครับ ก็ต้องมีรถตลอดเวลาต้องมีรถเข็นใช้ตลอดเวลาเลยครับรถเข็นนี่แทนขาเราเลยถ้าเราไม่มีก็ทำอะไรไม่ได้ รถเข็นนี่ได้ข่าวจากโลกโซเชียลนะฮะคนพิการด้วยกันเขาส่งข่าวมาว่าทางกองทุนเพื่อความปลอดภัยบนท้องถนนเนี่ยเขามีงบจัดซื้อรถเข็นให้คนพิการเราก็เลยทำเรื่องไปครับขอขอบคุณกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนขอบคุณมากครับ รถเข็นนี่ได้มาจากการประมูลเลขทะเบียนสวยนะครับท่านใดที่ได้ประมูลเลขไปขอให้ท่านรับทราบว่าท่านได้ร่วมทำบุญกับคนพิการด้วยกันครับเงินส่วนนี้ก็จะมาช่วยในการลดอุบัติเหตุบนท้องถนนอีกอย่างหนึ่งก็ทำให้คนพิการมีรถเข็นดีๆใช้เพื่อชีวิตที่ดีขึ้นครับ